สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 140 ประเด็นสาระในส่วนของความรู้ความเข้าใจในคลิปนี้ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของการเกิดโรคพืชโดยเฉพาะเอาในส่วนของยกตัวอย่างกรณีของทุเรียน พี่น้องเกษตรกรครับในแต่ละคลิปในเรื่องของ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคพืชเนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่ารูเปิดทางธรรมชาติ คือถ้าเราย้อนไปในส่วนของการที่ทุเรียนจะเกิดโรคได้นั้นเนี่ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบครับก็คือ1มีทุเรียน นั้นมันมีส่วนที่เป็นความเสียหายของโรคในทุกส่วน องค์ประกอบที่2ก็คือ สภาพแวดล้อม คือถ้าเป็นสภาพแวดล้อมในลักษณะที่มีความร้อนมีแสงแดดมีความแห้ง ก็จะทำให้เชื้อราไม่มีการระบาดการเกิดโรคพืชก็จะน้อย แต่ในขณะเดียวกันถ้ามีหมอกมีความชื้นสูงแสงแดดสั้นหรือ ในช่วงที่มีฟ้าปิด ก็จะกลายเป็นว่าเป็นปัจจัยที่จะทำให้เชื้อราเกิดการระบาดได้เร็วขึ้นเกิดการขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้น ในขณะเดียวกัน ในส่วนของกรณีถ้าเรามีทุเรียน เรามี ทราบแล้วว่ามันมีเชื้อสาเหตุแต่ถ้า ทุเรียนของเราอยู่ในสภาพที่ ไม่เหมาะสมต่อการระบาด หรือการขยายพันธุ์ของเชื้อรามันก็จะไม่มีการระบาดหรือ ประการที่สำคัญครับ คือกรณีที่เรามักจะได้ยินคำว่ารูเปิดทางธรรมชาติ หมายความว่าราก ลำต้น ใบ ดอกผล ต้องมีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิด โอกาสเชื้อเข้าไปทำลายได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับรูเปิดโดยธรรมชาติหรือว่าเป็นรูเปิดที่เกิดขึ้น อย่างกรณีที่เห็นในภาพนี่นะครับ นั่นก็คือความเสียหายอันเกิดขึ้นจากในส่วนของ การเกิดโรคที่ลำต้น ในการเกิดโรคที่ลำต้นเนี่ยมันจะต้องมีรูเปิดมีบาดแผลจากอะไรจากกรณีที่มีแมลงกรณีกิ่งฉีกกรณีกิ่งที่มีน้ำหนักมากหรือกรณีที่เราเข้าไปทำการตัดแต่งแล้วเกิดรูเปิดแล้วเชื้อเข้าไปทำลาย นี่คือความหมายในส่วนที่หนึ่ง อย่างกรณีในภาพเราก็จะเห็นนะครับว่ากิ่งนี้เนี่ยมีน้ำหนักมากพอกิ่งมีน้ำหนักมากเนี่ยมันก็จะเกิดการถ่วง เมื่อถ่วงตำแหน่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นรูเปิดรูเปิดเหล่านี้ก็ทำให้เชื้อเข้าไปได้ทีนี้ก็มีประเด็นอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมเคยอธิบายไว้ว่า ถ้ามันไม่มีรูเปิดเชื้อก็เข้าไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ หรือแม้แต่ในกรณีที่เราพบในช่วง วันสองวันที่ผ่านมาก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวสวนที่ประสบความเสียหายด้วยนะครับก็เรียกว่าเที่ยวนี้นี่ไปทุกอำเภอไม่ว่าจะเป็นโป่งน้ำร้อนขลุง ท่าไม้คิชกูฏ ถือว่าเสียหายกันเยอะมาก กระแสลมทำให้เกิดการพัดเหวี่ยง เมื่อเกิดการพัดเหวี่ยงหนามที่ตำกันในส่วนของตำแหน่งผลที่ติดกัน เกิดการเหวี่ยงก็จะทำให้เกิดบาดแผลเพราะเกิดบาดแผลมันก็จะเป็นรูเปิดโดยธรรมชาติที่จะทำให้เชื้อนั้นเข้าทำลายดังนั้นผมเลยต้อง อธิบายไว้ตรงนี้ว่าเมื่อหลังจากฝนผ่านไปเราจะต้องรีบทำการควบคุมเชื้อราทันทีเพื่อไม่ให้เชื้อนั้นเข้าไปในรูเปิดโดยธรรมชาติอันนี้คือกรณีที่ผล หรืออย่างกรณีที่หนามนะครับบางครั้งเราก็จะพบว่าหนามมีอาการหนามแตก หนามแตกเหล่านี้ก็จะกลายเป็นรูเปิดหรืออาการหนามที่เกี่ยวกันมันก็จะกลายเป็นเชื้อเข้าทำลายตามรูเปิดเหล่านี้ตรงนี้ก็คือบาดแผลนั่นเอง ในส่วนของ บางครั้ง กรณีที่เกิดการสะสมหรือการทับถมของดินในตำแหน่งโคนต้น หรือเราอาจจะไปดำเนินการอะไร ที่ทำให้เกิด การเหมาะสมต่อการขยายของเชื้ออย่างเช่นกรณีในภาพเราปลูกทุเรียนลึกเกินไปลำต้นเนี่ยเมื่อมีโตขึ้นมาน้ำหนักมากก็ต้นจมน้ำที่ฉีดอยู่ตำแหน่งบริเวณตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่หมักหมมหรือที่สะสม ก็เลยกลายเป็นในเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เชื้อที่อยู่ในดิน มีโอกาสที่จะขยายพันธุ์ได้เร็วแล้วก็เข้าไปสู่รูตรงนี้ซึ่งในระบบตรงนี้เนี่ยมันเป็นความต่างระหว่างด้านบนกับด้านล่างด้านบนอากาศร้อนจัดข้างล่างชื้นจัดมันก็จะกลายเป็นในส่วนของเน่าคอดิน นี่ก็คือเป็นส่วนที่เป็นปัจจัย ที่ทำให้เชื้อเข้าทำลายได้แล้วก็เป็นการ ระบาดกันมากทีเดียวนะครับในตั้งแต่ปีการผลิตที่ผ่านมา ในบางกรณีนั้น ถ้าเราไปดูในส่วนขององค์ประกอบบางครั้ง เราอาจจะพบว่าในตำแหน่งกิ่งที่เป็นตัวน้ำหนักทำให้เกิดอาการเปิดแผลเชื้อก็จะเข้าลงไปทำลายทั้งด้านบนและด้านล่างก็เลยกลายเป็นทั้งรากเน่า ต้นเน่า เน่าคอดิน ก็จะกลายเป็นความเสียหายเพราะฉะนั้น เราต้องนำเรียนว่ากรณีของการที่เชื้อจะเข้าไปทำลายนั้นมันต้องมีองค์ประกอบ3ส่วนคือมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมทำให้การขยายพันธุ์ได้ดี รูเปิดหรือบาดแผลมีเกิดขึ้นจากธรรมชาติจากการจัดการของเรา นั่นคือประเด็นที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจ ในขณะเดียวกันพืชเองเขาก็พยายามที่จะมีการเปลี่ยนแปลงต่อสู้ เพราะฉะนั้นในกระบวนการเยียวยารักษาเราก็จะเห็นอย่างในภาพนะครับว่าเมื่อผ่านกระบวนการควบคุมแล้วเชื้อไม่เกิดเมื่อเชื้อไม่เกิดเราก็จะเห็นการ มีรูปิดโดยธรรมชาติก็คือเปลือกก็จะมีการพัฒนาออกมาเท่ากับว่าต้นเหล่านี้ จะมีการปกป้องคุ้มครองด้วยตัวเองก็คือเปลือกใหม่ที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าทำลาย ในส่วนของการที่เขาเกิดบางครั้งอาจจะเกิดจาก อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่พี่น้องเกษตรกร ไปถากไปทำงานในต้นที่มีเชื้อแล้วก็มาปฏิบัติกับในต้นปกติเลยกลายเป็นว่าเกิดการแพร่เชื้อขึ้นมา พอเกิดการแพร่เชื้อเชื้อก็จะมีการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นในกระบวนการเยียวยารักษานั้น เราคงจะต้องดูในหลายองค์ประกอบ ถ้าอย่างกรณีที่เราเห็นนะครับ กิ่งที่มีการซ้อนกันมากมีอาการทึบเมื่อเกิดกิ่งเน่าแล้วลุกลามเข้ามาสู่ต้น ซึ่งตรงนั้นอาจจะเกิดจากกรณีทั้งไฟทอปธอร่าเกิดทั้งฟิวซาเรียม เราก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการจัดการคือการตัดแต่งการเปิดเปลือก การใช้สารเคมีในการควบคุมการ inject ก็คือกระบวนการเยียวยารักษาแต่ก็ยังแสดงให้เห็นว่าตำแหน่งเหล่านี้คือเป็นตำแหน่งที่เชื้อจะเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกับในซอกนี้ความชื้นเชื้อก็มาอาศัยขังอยู่พอกิ่งมีน้ำหนักมากเปลือกเขาก็จะเกิดรอยปริ ก็จะทำให้เชื้อเข้าทำลายได้ เหมือนอย่างกรณีในภาพนะครับ เราถึงต้องมีการอินเจคในด้านบนในด้านล่างเพื่อควบคุมเชื้อและมีการพ่นแผล ผมนำเรียนนะครับว่าการเปิดเปลือกการทายาเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องปฏิบัติเพราะในโซเชียลทุกวันนี้เนี่ยเป็นการ ให้ความรู้ความเข้าใจในลักษณะที่อาจจะสร้าง ความผิดพลาดได้ ก็ยังไม่ต้องนึกอะไรมากครับอย่างเราหรือคนเราเนี่ยที่มีบาดแผลที่เกิดการอักเสบเมื่อเราไปพบแพทย์แพทย์ยังจะต้องตัดแต่งบาดแผลตัดคลิปเอาเนื้อเปลือกเอาส่วนที่เนื้อเยื่อที่ไม่ดีออกแล้วก็ทำการรักษาเพราะนั้น การเปิดเปลือกรักษาจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติ เหมือนอย่างกรณีในภาพนี้นะครับเราก็ยังคงพบว่าถ้าสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยเชื้อก็เจริญเติบโตได้ดี เพราะฉะนั้น การที่เราจะเข้าไปสู่กระบวนการเยียวยารักษามันก็คือเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็ควบคุมในทั้งระบบ อย่างกรณีในงานศึกษาวิจัยของผมเองนั้นเราก็พยายามศึกษาครับว่าเอาถ้าอย่างกรณีเรามี การศึกษาในเรื่องของโรคพืช เราหาเชื้อมา เชื้อที่เรานำมาเนี่ยเชื้อจากธรรมชาติก็มีเชื้อจากการเพาะเลี้ยง ก็มีซึ่งเราก็ได้รับความกรุณาจากท่านอาจารย์ที่เกษตรกระทิง เราลองทำการ inject หรือโทษนะครับ inoc เข้าไปในใบ ในสภาพที่ไม่เหมาะสม ที่โล่งที่โปร่งที่แห้ง โรคไม่เกิดครับ ไม่เกิดเลยถึงเราจะทำบาดแผลถึงเราจะทำอะไรก็ตามแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเรา ทำการ ปล่อยเชื้อในลักษณะที่ มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมีความทึบ มีร่มเงามีความชื้น เราก็จะพบเลยครับว่า ผลของการทำงานการที่เราปล่อยเชื้อไปในใบเนี่ยมันเกิดโรคได้ ดังนั้นจึงอยากจะให้เข้าใจว่าองค์ประกอบสำคัญเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีพืชมีเชื้ออย่างเดียวสิ่งแวดล้อมจะต้องเอื้ออำนวยต่อการขยายพันธุ์ของเชื้อหรือนะครับไม่เอื้ออำนวยต่อการขยายพันธุ์ของเชื้อเพราะอะไร เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ย พืชทุกชนิดเขามีกระบวนการปกป้องคุ้มครองหรือมีการป้องกันอยู่แล้ว อย่างกรณีของกระแสลมที่ผ่านมา ผมก็เรียนย้ำว่าหลังจากลมผ่านไปท่านต้องพ่นสารเคมีในการป้องกันเชื้อราเพราะอะไรเพราะหนามมันตำกันหรือหนามมันเกี่ยวกันก็เกิดบาดแผลเพราะเกิดบาดแผลเชื้อก็เข้าทำลายดังในภาพ นี่คือกรณีที่ อาจจะไม่ได้เกิดจาก ลมแต่อาจจะเกิดจากกรณีการปริแตกของเนื้อเยื่อคือของเปลือก ที่อาจจะได้รับการกระตุ้นจากน้ำหรือจากกระบวนการจัดการของพี่น้องเกษตรกรเพราะมันเป็นรูปริหรือรูเปิด เชื้อก็จะเข้าไปในตำแหน่งตรงนี้ได้ นี่คือความหมายของคำว่ารูเปิดโดยธรรมชาติเพราะโดยปกติแล้วเนื้อเยื่อเขาจะต้องแข็งแรงองค์ประกอบของการที่เราจะต้องแนะนำมีการใช้แคลเซียมมีการใช้โบรอนส่วนใหญ่แล้วทำให้เซลล์หรือเนื้อเยื่อแข็งแรงถ้ากรณีที่มันจะมีการแตก อย่างกรณีในภาพเราจะเห็นนะครับนี่คือรอยปริแตกโดยธรรมชาติก็คือรูเปิดทางธรรมชาติเชื้อจะเข้าตรงนี้ ถ้าตำแหน่งนี้ไม่มีรูเปิดเชื้อจะไม่สามารถเข้าไปทำลายได้ ถ้าสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย นี่คือลักษณะที่เชื้อเข้าไปแล้วมันก็จะเกิดการขยายพันธุ์เพราะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ย ในคลิปต่อไปผมเองก็จะนำเอาในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในระดับชาวสวนเรานะครับ ว่าสารเคมีในการป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ย มันไปทำหน้าที่ได้อย่างไรบ้างในการคุมเชื้อราในการป้องกันหรือในการกำจัดเพราะหลายท่านเคยได้ยินว่าไม่มีสารเคมีชนิดใดที่จะไปฆ่าเชื้อให้ตายโดยฉับพลันไม่มีครับแต่มันมีกระบวนการซึ่งในคลิปต่อไปเราก็จะนำเสนอเป็นสาระความรู้ตรงนี้ นอกจากนี้ปัจจัยอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของ ทุเรียนซึ่ง ถ้าเขามีแป้งมีความหวานนั่นหมายความว่าโอกาสของการขยายหรือการแพร่ของเชื้อจะ รุนแรงกว่า เพราะฉะนั้นนั่นคือองค์ประกอบเรามักจะพบว่าทุเรียนที่จะเกิดเป็นโรคผลเน่าเนี่ยมันมักจะเกิดทุเรียนที่เริ่มมีแป้งมีสีแล้วเท่านั้น ในส่วนของเชื้อที่เจริญเติบโตนั้นบางครั้งนะครับถ้าเชื้อเข้าไปแล้วเรามีสารเคมีในลักษณะ2กลุ่มคือกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นลักษณะของการไปฆ่าเชื้อโดยตรงเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ทำลายเชื้อ กับกลุ่มที่2นะครับไปสร้างภูมิต้านทาน ทำให้เชื้อนั้นไม่สามารถเจริญเติบโตเข้าไปได้ก็สามารถที่จะหยุดการระบาดได้ในบางส่วน ในขณะที่เชื้อเองยังไม่ได้ลุกลามเข้าไปสู่ ภายในเหมือนอย่างกรณีเชื้ออยู่ที่ปลายหนาม ถ้าเราควบคุมทัน ซึ่งต้องใช้เคมีสารเคมี2กลุ่มนะครับคือกลุ่มหนึ่งมีผลต่อการทำลายเชื้อโดยตรงกลุ่มหนึ่งไปสร้างภูมิต้านทานหรือไปลักษณะของการสร้างระบบ ซึ่ง ในระบบของการที่จะทำให้เชื้อไม่เจริญนั้น เดี๋ยวเราจะนำเสนอในคลิปต่อไป ก็ย้ำประเด็นถึงที่ว่าเพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่ เราจะดำเนินการได้ก็คือ การปรับโครงสร้าง ของ ต้นทุเรียน ไม่ให้เหมาะสม ต่อการขยายพันธุ์ของเชื้อราโรคพืช แต่เหมาะสมต่อลักษณะของการ ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี อย่างกรณีในภาพเราจะเห็นครับว่า ทุเรียนเหล่านี้ โคนต้นโปร่ง ลักษณะโคนต้น อยู่ในลักษณะของเป็นเนิน น้ำไหลออกสู่ด้านล่าง เมื่อน้ำไหลออกสู่ด้านล่าง พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีอาการชื้นแฉะ ก็จะเป็นเหตุหนึ่งที่จะทำให้ปัจจัย ที่จะทำให้เชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุโรคพืชไม่เกิดการขยายพันธุ์ ในส่วนของสิ่งที่ท่านเห็นในลักษณะของพื้นสีเขียวตรงนี้ นี่คือการนำเชื้อ จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์คือเชื้อไตรโคเดอร์มาก็คือไตรซานมาให้ในพื้นที่ กรณีต่อมาครับเราจะเห็นว่าลักษณะของการจัดการน้ำ ไม่มีโอกาสที่จะไปโดนต้นเลยเพราะน้ำเนี่ยจะยิงออกด้านนอก ดังนั้นในส่วนของทุเรียน ในลักษณะตรงนี้ก็คือการปรับโครงสร้างทั้งหมด ไม่ให้เกิดการขยายพันธุ์ของเชื้อแล้วก็นำเอาจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนี่ยอย่างเชื้อสีเขียวๆที่เราเห็นนี่คือเชื้อไตรโคเดอร์มาหรือไตรสารนะครับมาอยู่ในส่วนหนึ่งในส่วนต่อมาในลักษณะของโคนความโปร่งแสงแดดอากาศถ่ายเท นักศึกษาจะเห็นเลยนะครับว่านี่คือเชื้อที่เจริญเติบโตในสภาวะ ทั้ง ในฤดูฝนและก็ปลายฤดูฝน เพราะฉะนั้นประเด็นที่อยากจะให้เห็นภาพต่อมาก็คือ การที่เราจะต้องทำทรงพุ่ม ให้โปร่งให้เชื้อไม่เจริญเติบโต บางครั้งกระบวนการจัดการการตัดแต่งก็จะเป็นส่วนปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้ต้นแห้ง กิ่งแห้ง สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของการใช้ปัจจัยกรณีของการใช้สารเคมี การใช้สารเคมีในการควบคุมในส่วนของทุเรียนนั้นจะมีอยู่2ระบบ คือระบบที่1ก็คือใช้ ในเรื่องของการทำให้พืชสร้างภูมิต้านทาน อย่างกรณีในส่วนของโดยธรรมชาตินี่นะครับ ทุเรียนเขาจะมีส่วนในการสร้างไขสร้างแว็กให้หนาสร้างเปลือกให้หนาสร้างผนังเซลล์ให้แข็งแรงแล้วก็ มีส่วนของการเปิดปิดปากใบ ทำให้เชื้อเนี่ยไม่เข้ามาทำลายได้อันนี้คือการสร้างโดยพืชโดยธรรมชาติ ในส่วนของต่อมา ถ้าเราจะป้องกันการให้ธาตุอาหาร การสร้างภูมิต้านทานเราอาจจะได้ยินเรื่องของสารเคมีบางชนิดในการไปสร้างภูมิต้านทานให้กับพืช กระตุ้น แต่ในกรณีที่3คือกรณีที่เชื้อเข้ามาแล้ว แล้วทำไมมันไม่เกิดโรคก็เพราะว่าในส่วนของสารเคมีเหล่านั้นไปกระตุ้นให้พืชสร้างสารบางชนิด นะครับสารเหล่านั้นก็จะเป็นส่วนของการทำลายเชื้อหรือหยุดเชื้อ ดังนั้นในองค์ประกอบที่สำคัญนั่นก็คือเราจะต้องมีการเรียนรู้ทำความเข้าใจ เราคงจะใช้ต้นทุนที่สูงมากเกินไปไม่ได้เพราะนั้นสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอก็คือต้องทำให้ทุเรียนของเรา ไม่มีรูเปิด ไม่ให้เชื้อเข้าทำลายและสร้างสถานะในพื้นที่ในสวนให้ไม่เหมาะต่อการขยายพันธุ์ของเชื้อ ทุเรียนของเราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสมบูรณ์และมีความแข็งแรงเขาก็จะมีภูมิต้านทาน ส่วนเมื่อใดก็ตามที่เชื้อเข้าไปแล้ว เราจะจัดการอย่างไรติดตามกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ